แบบดอกเบี้ยทบต้นทำได้จริงไหม มาดูกันค่ะ การเทรด Forex แบบดอกเบี้ยทบต้น คือการนำกำไรที่ได้จากการเทรดกลับมาใช้เป็นทุนในการเทรดรอบต่อไป เพื่อให้พอร์ตเติบโตเร็วขึ้นแบบทบต้น คล้ายกับการฝากเงินแล้วดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆ ซึ่งวิธีเทรดแบบดอกเบี้ยทบต้นใน Forex มีดังนี้ 1. ตั้งเป้าหมายรายวันหรือรายเดือนแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ เช่น เป้าหมาย 2%ต่อวัน หรือ 10%ต่อเดือน การคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ทำให้สามารถวางแผนทบต้นได้ง่าย 2. เทรดโดยควบคุมความเสี่ยง ความเสี่ยงต่อเทรดไม่ควรเกิน 1-2% ของพอร์ต ใช้ lot size ตามเปอร์เซ็นต์ที่วางแผนไว้ ไม่ overtrade 3. มีวินัยและจิตใจมั่นคง เทรดแบบทบต้นต้องไม่โลภ รักษากฎของตัวเองทุกวัน เช่น ทำถึงเป้าหมายแล้วให้เลิก หรือหยุดเมื่อผิดแผน อย่าเร่งผลลัพธ์ เพราะดอกเบี้ยทบต้นต้องใช้เวลาเป็นเพื่อน